อืมโอ้น้ำล้นแล้ว น้ำเหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว อืม เอา ใช้พื้นมันอยู่ใส่ เอ็ดป่านนี้มาแล้วพี่น้องไอ้ผ้าพลนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่ารอบเที่ยงนี่ก็จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ รอบช่วงค่อยค่ำลงแรงกลับมาอีกแล้วพี่น้องเนาะผ้าพล โอ้ยผู้เอา เฮ็ดบานนี้เนาะเฮือนน้อยค่อยอ่าทางเรา พากันเมียนเสื้อผ้าหน้าเพห่อกันนึกทึกอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าผ้าฝนตกมายันมันเปียกเรากันเนาะ เออเอาเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ขู่สู่คน พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อเอามาติดตาม อัปเดตน้ำกันอีกเนาะเคสของทางน้องไม้และก็ทางน้องทายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงบรรยากาศ ผ้าผุนกระตกพี่น้องเนาะ โอ้ยเอาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องๆพุ่นก้อนมื้อนี้กันเนาะความขยันอ่ามีอย่างแน่พี่น้องเนาะการค้าการขายเป็นจังไดเด้เนาะได้เท่าไรมื้อนี้เนาะมัน โอ้ยผุนมาเลยพี่น้องเอ้ยบุบบับบุบบับมาแล้วนี่เนาะ อยู่ใช้บาทนี่เนาะ โอ้ย ขอส้นห่มหน่อยเด้อ ฝนแห้งฝนแห้งบ่ไหวแล้ว ป้า อยู่พุ่นบ่ <laughs> หาเก็บเบิดแล้วบ่เสื้อผ้าลูกล่ะ เสื้อผ้าพากันเก็บเบิดแล้วบ่ เออเอาเอา คันบ่เก็บหาเก็บไว้ได้มันเปียกเลยผลมาเลย เก็บเบิดแล้วบ่
โดย
โอ้ โอ้ใส่ชุดใหม่เลยมื้อนี้เนาะ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเลย อืมเนาะเอาสบายดีพี่น้องก่อนเด้อ อ่าผลยังคือหากระตกเช้านี่เอาอีกแล้วเนาะ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน อ่า อืม กินคึมๆมานี่เนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเลยลูก ยังบ่ทันได้หนึ่งบ่
โดย
โอ้ห่วยหนึ่งได้มันค่ำเลยเนาะ หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำได้จุไผ่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะ อืมปกตินี่ไผ่เป็นคนหนึ่งเข่า
น้องเฮา
น้องบ่ โอ
โดยเฮาอยู่เฮือนเฮาไปสอนน้อง
้ อ๋อน่ะทางผู้เอ้ยนี่บ่ได้อยู่
โดย
แต่ว่าอันก็เลยให้ ให้น้องนี่เป็นคนหนึ่งเนาะ
โดย
อืม
เฮาอยู่เฮือนของเฮา
เออ อ่าโอ้พี่น้องเนาะใช้เข่ามาลายอยู่บ่ดุ ใช่ เกิดได้บ่น้อนี่เนาะ เอ็ด อ๋อเอาเอาเนาะ อ่าพอหนึ่งแล้วบ่ ฮะ อะไรเกาะ พอหนึ่งแล้วบ่น้องไม้
โดย
เอาบ่เชียงนี่ไม้เนี่ย เออ จุแล้วบ่สะไพนะ
ยัง
ฮะ จุหรือยัง
ยัง
อืม
ยังต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โดย
โอ้หน่อไม้มาแต่ใช้ละ
โดยเฮาไปหา
เออ อ่าหามาต้มกินเองบัดนี้เนาะ
โดย
อืม อ่า อ่านั่นนั่นอยากเบิ่งเห็นทางอันทางน้องๆเพิ่นนี่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมีหนึ่งเป็นอยู่บ่นะ
เป็น
อ่าเดี๋ยวไปเชียงขอถ่ายทำเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
เออเอาเดี๋ยว เบิ่งก่อนเนาะภาพผลก็ตกก็คือว่าตกบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวอัน ไฟสิเป็นคนหนึ่งล่ะ น้องทายบ่
เคยหนึ่งก็เป็น
โดย
เออเอาไผก็ได้เอา เอาความขยันนั่นแหละเนาะ
เอาเลย
เออเอา เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินแล้วบ่ข้าว เรียบร้อยแล้วเนาะ อืม เอาจักหน่อยก่อนก็ได้ โอ้ยโหเนาะ อืมเอาสุ่มไว้ก่อน หนึ่งเข่านอนพ่อยังบ่ทันได้มาบ่ล่ะ
โดย
โอ้ ใช้หน่อไม้ จืดแล้วบ่ อืม เราต้องคีบตัวนี้ออกก่อนแล้วเอาหมูหนึ่งหนึ่งเขาเนาะ
โดย
อืม เออเนาะซอยกันพี่น้องไอ้ผู้ทันมาทางนี้กัน อืมโอ้น้ำล้นแล้ว น้ำเหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว
นี่กระเป๋า
อืม ใช้พื้นมันอยู่ใส่เบิดนั่นนี่ คือบ่มีบ่พื้นจุ อ่าน้องไม้นี่มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้คือกันบ่ล่ะ
โดย
อืมได้เท่าไรล่ะมื้อนี้หาหน่อไม้ได้ขายอยู่บ่
สี่ถุง
ฮะ
สี่
สี่ถุง
โดย
อ๋อ อ่าสี่ถุงเนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเนาะ อืม เก่งเนาะโอ้ได้เสื้อใหม่ได้ใส่คือแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> อืม อืม ร้อยบ่บาดนี้ใช้เข้าอยู่ใช้บาดนี้ ให้น้องเจ้าส่งมากก็ได้มั้งบ่ส่งต่อซอยกันเนาะ อืม อืม เอาไปใช้นะ ไปตั้งน้ำอืม เออเอา เรียบร้อยบ่
โดย
แล้วง่ายแท้
ง่ายบ่ได้ยาก
ฮะ
บ่ได้ยาก
โอ้แล้วง่ายเลยเนาะหนึ่งเข่าเนาะ
โดย
โอ้ คักดีเนาะนี่พี่น้อยเนาะ อ่าได้สี่ถุงเนาะ
โดย
วันนี้ขายเบิดแล้วบ่หน่อไม้
บ่าวจันซื้อซอย
บ่จันซื้อซอย
โดย มันบ่เอาหน่อไม้
อืม หึ
เขาบ่ได้เอาหน่อไม้
บ่จันซื้อซอย
โดย
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่เอาหน่อไม้
โดย
เฮ็ดแนวใดบาดนี้ เอาขายต่อ
โดย
อืม อยู่ไสหน่อไม้ ยังอยู่พุ่นคือเก่าอยู่บ่
โดย
เออ แค่แค่ว่าเพิ่นซอยแต่ว่าเพิ่นบ่เอาหน่อไม้เนาะ
โดย
อ่าแบบว่าเอาแล้วยันเมื่อก็มันบ่ได้กินเนาะเพื่อสิเมื่อน่ะมันสิเน่าทิ่มซื่อๆอืม
โดย
เท่ากับตอนนี้ก็ยังห้อยอยู่หั่นอยู่เนาะ
โดย
เอาสิได้ขายอยู่บ่ซั่น
บ่รู้คือกัน
เออยังจักถุงก็
ยังหก
เอ้าคือยังหกบัดนี้
โดย
คือว่าได้สี่ถุงบ่แม่นบ่
เฮาสี่ น้องข้อยสอง แม่ข้อยสอง หมดค่าสอง
อ๋อ อืมไปซุมื้อเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
หน่อไม้นี่ไปหาหม่องเก่าบ่หรือว่าไปหม่องใหม่เรื่อยๆ
ไปวงใหม่
อืมไปหาหม่องใหม่แต่ว่ามันก็มีเนาะ
โดย
โอ้
น้องข้อยไปกับแม่ ข้อยไปคนเดียว
มื้อนี้บ่
โดย
เออเอาเอายันนี่เนาะนี่เนาะผู้กอกน้ำอืมอ่าอยากเบิ่งตอนกันว่าผ้าฝนตกนี่นะนี่อย่าเบิ่งอันหลังคงหลังคานี่มันหัวแท้บ่
ฝนแห้งฝนตกแห้งหมด
ฮะ หัวคักบ่นี่
โดย
จนเนาะดำเบิดเด้อกระเบื้องอันนี้เนาะสังกะสีเนาะถือควันไฟเออนี่เด้ออันนี้อืมเอาจุไผ่หนึ่งเข่าเนาะใช้หน่อไม้จืดแล้วบ่มาชิมมึงอยู่ฮะขอชิมมึงอยู่จักอัน
ไป
เป็นนี่ใดแซ่บอยู่บ่
อือ
แกะเบิ่งอยู่ลูก
ลองมือก่อน
อืมมันเป็นบานอยู่บ่นี่ <laughs> ว้าโอ้เนาะเอาอันนี้ห่อมุกไว้เด้ออันนี้เนาะ
โดย
เป็นนี่ได้ก็คือห่อมุกไว้แบบนี้
ยามฝนตกแน่
ฝนตกยันมันปิด
ฝนตกก็ย่านมันเปียก
โดย
อืมเพราะว่านั่นบ่ห่อไว้นี่เรียบร้อยแล้วเด้นี่เนาะโอ้ยพี่น้องเนาะ
ตัวนี้
เนาะเอา
เอาตัวนี้
เอาตัวอะไรก็ได้แหละคันว่ามันจืด <laughs> อืมเรียบร้อยเลย
โดย
โอ้เป็นนี่ได้นี่เนาะ
เอาหีบก่อน
เออเอาเอา
ไป
ฝนก็ตกพอดีแบบอ่าบ่ถึงกับแห้งปานใดอืมแต่จริงก็ยังเว้นอยู่ได้นี่เนาะแต่ว่าเฮือนเรามันนี่มันมืด
อืม
เจ็ดปีละครั้ง
คิดใจ
โอ้ปาดหัวมันก่อนลูกตัดหัวมันออกหาก่อนมันแข็งโพดหรอระวังมีดอันนี้ใช้มือเด้ออืมมันแข็งพอได้ฮะโอ้หน่อไม้ยังก่อนนี่นะ
ไม่โบ
หืหน่อไม้บงบ่คือหน่อไม้ไผ่
แล้ว
ใช่
ยังตำแจ่ว
บ่ได้เบิ่งลองกินเบิ่งบ่ซี่ก็ได้
ตัวนี้ก็แซ่บตัวนี้
อ๋อฮ้อนแท้เนาะ โอ้โหเอาสิจืดอยู่บ่นี่อืม
อยู่กินขนมต้มไม่อีกโดย
แต่ว่ามันแต่ว่าหน่อไม้อันนี้มันอยากคืออยากเป็น เป็นเส้นเนาะ
โดย
หน่อไม้ไผ่นี่บ่คือหน่อไม้บง
หน่อไม้นี่แซ่บ
อืม มันอยากเป็นเส้น
โดย
อืมหน่อไม้เป็นสีแซ่บเพื่อมึง แพง อันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันเป็นเส้นไปหน่อยหน่อไม้ไผ่นี่ อืม มีไผแน่มาหาลูกมื้อนี้
เอา
ฮะจำชื่อเพิ่นได้บ่ จำชื่อบ่ได้ใช่บาดนี้ ตายกันแล้วบาดนี้ ทางน้องไม้ได้มีไผแน่มาหาลูกจำชื่อเพิ่นได้บ่
ป้าเจ๋
หึ
เอาจัน
บ่าวบุญบานป้า
บ่บุญมือปลา เอาไล
ลุง
อืม
เพิ่ม
ลุงเฮิม
ไปอีก
โดย
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
อืม จำชื่อบ่ได้ครับยังว่า
อืม
ชื่อหยัง
บ่เซียน
ฮะ
เอาเสียง
<laughs> อืมเอาเอาขอบใจละลายเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
งูนั่น
หน่อไม้มันอยากนั่นเนาะมันอยากอันนี้เนี่ยจักหน่อย อืม
ต้มไม้อีก
อยู่หันหกถุงใช่บ่หน่อไม้
โดย
อืม บ่เชียงเบิ่งนี่ยันบ่มีคนเอาแล้วมันค่ำมืดแล้ว
โดย
<laughs>
มีคนเอาไปต้มอีก
อืม
ต้มกิน
เอาไว้ต้มกินเนาะ
โดย
กินแต่หน่อไม้ลายก็บ่ดีคือกันเด้เนาะ เมื่อยแหละ อืม อ่ะเบิ่งมาพี่ก่อนก็ได้อ่ะลงมาพี่ก่อน โอ้ย ฝนนี่สิตกแห้งก็บ่แห้งเนาะพอดี อ่ากำกา เฮ้ยอ่ะ ลงมาข้างนอกพี่ก่อนพี่น้อง อืมใช้ไปไปเบิ่งหม่องหน่อไม้เจ้าอยู่เป็นนี่ใด เออเดี๋ยวให้ทางอันน้องท้ายเบิ่งหดเข่านี่ท่านี่ก่อนก็ได้ โอ้ยฝนตกฝนตก โอ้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  อ๋อ
มันก็มันมันเออ
โอ้มีแต่หน่อไม้ไผ่อันนี้เนาะ
โดย
อืม ไม้ไผ่ <coughs> ถุงเท่าไรก่อนลูก
สองห้า
ถุงเศร้าห้า
โดย
โอ้แต่ว่าอัน พ่อจันเพิ่นก็นั่นแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาเนาะ
โดย
เออนี่ได้สานี่อยากซอยน้องเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าเนาะมัน หน่อไม้มันคืออันนั่นแท้นี่เนาะ อืม เบิดนี่เท่าไรนี่
มันมีเจ็ด
ไล่เบิ่งอยู่ฮะ
เจ็ดมันนี้
ฮะ
เงินบ่
แม่นไล่เป็นเงินให้ได้ลูก เท่าไร โอ้ยฝนตก
แสน แสน แสนเจ็ดเจ็ดสิบห้า
แสนเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
แม่นบ่
แสนหนึ่ง ห้าสิบตัวนี้ ตัวนี้แสนหนึ่ง
เอ่อ อันนี้ถุงเสาห้าเนาะ
โดย
อันนี้ก็ห้าสิบ
โดยนี่แสนหนึ่ง
อันนั้นก็แสนหนึ่งเด้
โดยหกสิบหกสิบ
เอออันนี้แสนหนึ่งนี่เป็นแสนหนึ่ง แสนห้า แสนเจ็ดสิบห้าแล้วเนาะเจ้าว่า เนาะ โอ้ หลายแท้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปวดว่าเนาะแล่นรถกะคอยในครัว เป็นว่าใหญ่กะเหยียบเอาจน ทางจนสิปิด อืม เออเฮ็ดจังได๋ซะนี่เบิ่ง เอาตัวขาวนะให้ให้บ่เชียงลูกหล่ะเบิ่ง
ตัวนี้ตัวนี้จะเอาบ่
แม่นเอาตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวสิเอา
บ่หลายขาว
โอ้ยเงินก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิซอยน้องเพิ่นซำใดแล้วนี่ อ่ามายามใดก็เห็นแต่หน่อไม้เนาะก็ซอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้จะตัวนี้จะเอาบ่
อืม อืม เอาบ่เชียงซอยสามถุงก็ได้
เอาจะได้จะเอา
อ่า บ่เชียงซอยสามถุงเด้อ
จะเอาตัวนี้บ่
แม่นลูกเอาตัวใหญ่นี่ก็ได้มาเด้อ ผู้นี้บ่น้องเจ้าน่ะ เออ
ตัวนี้ ตัวนี้
หืม
จะเอาตัวใด
พอแล้วนะ
นี่ให้แม่เจ้าให้แม่ให้แม่เจ้ากิน ให้เจ้ากินซื่อๆตัวนี้
ให้ซื่อๆ
โดย
อ้าว
เรื่องตัวใดเจ้ากิน
คือใจดีแท้เฮ้ย ให้ซื่อๆว่าซั่น บ่แล้วของค้าของขายเนาะบ่สิไปเอาซื่อๆ เออ โดยอ่านี่เอาบ่เชียงซอยสามถุงเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าโดยๆเอาเจ็ดสิบห้าเด้อ
ใจเด้อ โดย
ถุงละยี่สิบห้าพี่น้องเอ้ยซอยน้องเพิ่นซุมื้อเนาะ ว่านี่เข้ามาก็ซอยหน่อไม้ อืม โอเค อันนี้เจ้าเอาไว้ขายก็ได้เนาะ เอาไว้ขายก็ได้เอาไปเชียงแต่สามถุงนั่นแหละ
ให้เจ้ากินซื่อๆ
ฮะ
กินหัวซื่อๆ
เอาให้ซื่อๆบ่
โดย
อืม โอ้เนาะเอาเอาไว้ อ่าให้ต้มแล้วจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งก่อน อืมมันบ่ได้ซื้อก็สินี่เด้นี่เพิ่นมาซื้อหน่อไม้นี่ เออถ่ายให้เพิ่นไหมลูก ไปถ่ายให้เพิ่นดู
ตัวนี้บ่
อืม ยับเข้ามาพี่แน่รถรถ ไปเอาไปให้เพิ่นดู เอาไปให้เพิ่นรถเอาไปขายเพิ่นรถเพราะเพิ่นซื้อซอยนะไปรถหิวเพิ่นรถนะ
อะไรตัวนี้
เออเอา
ตัวนี้บ่ ตัวนี้
ตัวนี้เขาเอาแล้ว เอาแล้ว
คนซื้อแล้ว
ยูยูเอาแล้ว เอาเอาตัวนี้ให้เอาตัวนี้ก็ได้นี่ เบาว่า อ่าเราก็เอาแต่ตัวข้าวเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าทางเวียด โอ้ยเนาะเราก็เลือกคือกันเลยพี่น้องเอ๋ย เห็นยังได้เสียนี่เนาะ อืมเอาเอาจังซี่เด้อ เอาบัวเชียงเอามาให้บัวเชียงจักสองถุงก็ได้อะเจ้าเอาไว้ขายเล็กก็ได้เอาแต่ตัวตัวนั้นมาเนี่ยมา อ่าบ่เป็นหยังหรอกเอาไว้ต้มกินเด้อ
โดย
เอาตัวนี้แหละตัวนี้ก็ห้อยไว้นี่แหละเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อได้เท่าไรก็เอาเนาะ
โดย
เออเอาเอาไว้ให้แล้วลูกเอาเอาวางไว้นี่แหละบ่เป็นหยังเอาไว้ต้มบ่เอาตัวนี้เอามา ตัวนี้เอาไปให้บ่เชียงมาสองถุงตัวนั้นก็วางไว้หั่นแหละห้อยไว้ขายหั่นแหละ <coughs> อ่าบางเทื่อทีมงานเข้ามาเพิ่นอาจจะซอยสนับสนุนเบิดเลยก็เป็นไปได้เลยเนาะ อ่าถ้าบ่เชียงปิดจ็อบเลยเลยนี่ อ่าคนมานํหลังนี่ยันบ่ได้ซื้อได้พี่น้องเนาะต้องเล่นมวยแน่จักหน่อยได้ <laughs> โอเคเอาภาพผลก็คือรู้สึกว่าสิหยุดได้ใครดอก โอเคเนาะเอาครับ อ่าซอยน้องเพิ่นสองถุง แล้วก็ เหลืออยู่สิบห้าพันก็ให้น้องเพิ่นเป็นกำไรเลยพี่น้องเนาะถือว่าเฮาซอยน้ำกัน เออ เดี๋ยวนี่เป็นหยังบ่เชียงยังบ่อยากซื้อเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขามาถ่ายเดี๋ยวมาทำถ่ายเดี๋ยว ซื้อซอยเฮานี่เด้อสิดอกเด้ออันจะว่าเว็บซี่
โดย
อ่าครับเพิ่นเข้ามาน่ะซื้อเพิ่นซื้อไผมาถ่ายเจ้าก็มาซื้อซอยไม้ซอยเฮาแน่
โดย
ถุงละยี่สิบห้าพันเจ้าต้องเว้าแบบนี้ลูกเด้อ
โดย
อ่าการค้าการขาย อ่าบ่ให้แต่ว่าเพิ่นถามว่าสิซื้อซอยอย่างเดียวได้บางเทื่อเพิ่นบ่มีเงินในกระเป๋าเพิ่นก็บ่ซื้อซอยได้เด้อ เอ่อถามเพิ่นโลดบ่ต้องย้านหรอก
โดย
อ้ายซื้อหน่อไม้ซอยแน่นี่หามาเบิดมื้อนี่เมื่อยบ่ไหวแล้วอยากอยากได้เงิน ไปซื้อเสื้อใหม่เห็นจะบอกไปโลดเด้อ
โดย โดย
เออนี่เราก็ได้ขายนี่เด้อ
โดย
เออเอาอันนี้บ่เป็นหยังอันนี้ไปดูไป เอาฝึกอ่าอบรมคำสอนในการค้าการขายบอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าบางเทื่อสิให้แต่เพิ่นถามว่าเพิ่นอยากซื้อซอยนี่ห่วยบางเทื่อก็บ่ได้ขายได้ได อ่า
โดย
ถามโลดซื้อซอยเฮาแน่สิเหลือสี่ถุงนี่แสนหนึงก็พอสิดอก
โดย
เออ เอาโอเคเนาะมีแต่ว่าอัน ทำนั้นแล้วไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำบัดนี้เด้อลูกเด้อ
โดย
เดี๋ยวมันน่ะสิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เนาะ
โดย
ว่าสิรอเบิ่งว่าฟ้าฝนตกลงแห้งแล้วสิทดสอบเบิ่งว่าหลังคาเฮือนเรานี่แหละพี่น้องว่ามันสิเป็นมาแบบใด เอาไปเอามาบ่จุดแหละเนาะ
โดย
อ่าโอเคโอเคเนาะ เอาซะเนาะอันนี้ก็เอาไว้ที่รถนี่แหละพี่น้องหน่อไม้นี่กัน
โดย
ว่ากัน กินบ่กินกันแจกจ่ายไปข้างหน้าอีกต่อไป
โดย
เออเอาสู้ๆเด้อดีแล้วเนาะหาหน่อไม้ขาย
โดยขอบใจเด้อโชคดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้ได้อยู่ดีมีแรง
อืมเอาเก่งเก่งเก่งเนาะ อ่าไปลูก นั่นแหละเดี๋ยวก็เบิดหลอกเสื้อบ่เชียงนี่ถุงนะเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อซอยหรอก
โดย
เออแวะไปละเข้าไปเฮือนเจ้าก็ได้ เอาอะไรเนาะก็ อ่าซอยน้องขยันเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเนาะหน่อไม้ อ่าคันบ่ซอยหน่อไม้ก็จักสิซอยหยังไดพี่น้องเนาะเพราะว่าหน่อไม้น้องเพิ่นหามาคันบ่ซื้อซอยมันก็เหี่ยวทิ่มซื่อๆ เอาเนาะซอยสองถุงแล้วก็กำอะไรทั้งซอยแล้วก็ทั้งได้กำไรนำเนาะ ไปเนาะคลิปนี้หรือว่ามื้อนี้อาจจะบ่ได้เข้าไปเยี่ยมยามทั้งอ่าประตูอาเรียเนาะอาจจะเป็นมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยจังแวะเยี่ยมยามถามข่าวแล้วเนาะอ่ามื้อนี้ลำลาอีกคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะฟ้าฝนก็ หยุดตกแล้วก็สิไปเวียกต่ออีกก่อนบัดนี้เนาะ อ่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี